โลกนี้มีภัยอยู่สี่ประเภทที่คอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาคุกคามชีวิตมนุษย์ ภัยสี่ประเภทนั้นได้แก่ หนึ่ง อัคคีภัย ไฟไหม้ สอง วาตภัย พายุโหมกระหน่ำ สาม อุทกภัย น้ำท่วม สี่ ทุพพิกภัย ข้าวยากหมากแพง ในขณะนี้จะเห็นได้ว่าในบรรดาภัยทั้งสี่นี้ ประเทศไทยของเรากำลังประสบอุทกภัยร้ายแรงแต่อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางสภาวะน้ำท่วมหนักนี่แหละ เราได้เห็นคนไทยจากทุกภาคส่วน ต่างรวบรวมสรรพกำลังออกมาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ดังหนึ่งว่าทุกข์ของพี่น้องในต่างภูมิภาค เป็นความทุกข์ของตัวเอง การร่วมไม้ร่วมมือเสมือนหนึ่งการทอดกฐินน้ำใจเช่นนี้ ทำให้อาตมาภาพเชื่อมั่นว่า ไม่ว่าวิกฤตจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ตาม เราคนไทยก็จะต้องผ่านไปได้ในที่สุดคติจากเหตุการณ์น้ำท่วมคราวนี้ทำให้อาตมาภาพสรุปได้เป็นข้อธรรมอย่างหนึ่งว่าน้ำใจยิ่งใหญ่กว่าน้ำท่วม